เพราะมันไปติดครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่เนี่ยหลายๆท่านที่ยังรับเงินรับทองนะ พูดความจริงมากๆอันตรายนะคะค่าทนายระดับแพงๆนะคะอ้าว มันคือวินัยบัญญัติมันเป็นแบบนี้จะมีคนฟ้องพระด้วยเหรอ ก็พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทอง ฟ้องก็ฟ้องนั่นแหละจะเป็นไรล่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิษย์ตถาคต ควรที่จะประกาศพระสัทธรรมคำสอนเนี่ยอย่างห้าวหาญ ไม่ใช่ว่า ทุกวันนี้ พระสงฆ์องค์สามเณรบางทียังไม่รู้สถานะของตัวเองเสียด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นศิษย์พระตถาคตพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าที่ของเราก็คือแสดงพระสัทธรรมคำสอนตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าปิดบังเอาไว้เพื่อให้ ภิกษุบางกลุ่ม แสวงหาผลประโยชน์จากพระธรรมพระวินัยรับเงินกันฉ่ำใช่ไม่ใช่ล่ะ โอ้ยไม่ได้กลัวหรอกฟ้องก็ฟ้องทนายไม่ต้องติดคุกก็ยอม จะถวายเป็นพุทธบูชาตั้งคำถามว่าเนี่ยวินัยบัญญัติไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปกลัวอะไรล่ะคืออาตมานี่ไม่ได้เคยกลัวเลย วินัยก็คือวินัยครับ แล้วท่านไม่เอาวินัยบัญญัติกันเหรอ ถามจริงๆถ้าไม่เอาวินัยบัญญัติแล้วพระศาสนาจะเดินยังไง
ไปเห็นป้ายอย่างเงี้ย เที่ยวไป
อ๋อเนื้อหาของอาตมานั้น มันเสี่ยงใช่ไหม ยังไง สรุปแล้วติดขัดอีกแล้วครับอยากรู้ความจริงจากโอ้ย ทำใจนั่นนะ <coughs> คือใครอยากจะฟ้องก็ให้เขาฟ้องไปเถอะโยมอาตมาไม่ได้ห่วงใครทั้งนั้นอาตมาไม่ได้เงินน้อยหรอกอาตมาไม่มีเงินครับ ไม่มีเงินครับใครอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปแต่นี่คือวินัยบัญญัติของพระพุทธเจ้า เพียงแต่ณเวลานี้เราต้องยอมรับความจริงว่าพระสงฆ์องค์สามเณรวันนี้เหตุผลกลใดที่ท่านไม่พูดนี่ ไม่เสี่ยงค่ะอาจารย์ ที่ผมอยู่สัญญาณภาพเสียงชัดดี เฮ้ยตรงไหนเสี่ยงอะ อาตมาเสียสมาธินะ แต่พูดตามหลักของความจริงอาตมาก็ไม่ได้พูดถึงใคร แต่นี่คือหลักพระธรรมพระวินัย โอ้ถ้าเสี่ยงก็ไม่ต้องแล้วครับ ถ้าแสดงธรรมแล้วเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ พระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วพระภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองใครรับเงินรับทองไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย นี่คือมีอยู่ในพระไตรปิฎกครับ คือปัญหาถ้าแสดงธรรมแล้วเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนั้น ถือว่าโยมก็กำลังขัดจังหวะอาตมานะ มันก็ทำให้แทนที่อาตมาจะสมองไหลลื่นไม่ใช่ กลับกลายเป็นว่าเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไปเอ้า แสดงธรรมเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมันก็แสดงให้เห็นเพราะพุทธศาสนาในประเทศไทยพังแล้วครับ สิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยเป็นธรรมเป็นวินัย จะพระที่พรรษามากภิกษุเนี่ยคือภิกษุครับไม่มีตำแหน่งครับคำว่าภิกษุคือภิกษุ ทุกรูปคือภิกษุในธรรมวินัยใครที่รับเงินรับทองก็ไม่จัดเป็นภิกษุในธรรมวินัยแค่นั้นเองความหมาย อันนี้ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆแล้วถามว่าใครจะฟ้องอ่ะฟ้องมานี่ เพราะยิ่งแล้วพระสงฆ์องค์สามเณรฟ้องร้องนี่มันไม่ได้ครับ ปัญหาคือณเวลานี้พระสงฆ์องค์สามเณรเทศนานี่ อ๋อสัญญาณเน็ตดีเนี่ยคุณโยมที่เมนนี่อาตมาถามก่อนว่าเนื้อหาที่อาตมาพูดอาตมาชักเริ่มจะสับสนนะเริ่มสรุปแล้ว ว่า อาตมาเริ่มจะไม่เข้าใจที่โยมเมน เพราะการแสดงธรรมนี่มันจะติดคุกติดตารางมันไม่ใช่เรื่องความเสี่ยงเลยนะ แล้วใครจะมาทำอะไรพระ แล้วพระพุทธเจ้าไม่ห้ามเหรอว่าภิกษุในธรรมวินัยนี่ไม่รับเงินรับทองแล้วเงินทองรถหรูทุกท่านที่เป็นภิกษุในธรรมวินัยท่านก็รู้ว่ามันเป็น เงินกับทองพวกนี้รถหรูพวกนี้ มันเป็นอาหารของกิเลสก็พูดตามหลักของความจริง แล้วถ้าคุณจะเป็นภิกษุในธรรมวินัยได้คุณต้องไม่รับเงินรับทองต้องสำรวมในสิกขาบทนี่คือข้อเท็จจริง แล้วจะให้พูดว่าไงเอา ปัญหาคือทุกวันนี้พูดความจริงพูดตามธรรมตามวินัยจะติดคุก อ้าว โอ้งั้นอาตมาก็หยุดแล้วล่ะ ช่างมันเถอะทั้งนั้นนะ อาตมาก็ขอหยุดเอาไว้แค่นี้แหละ เพราะมันไม่มีใครฟ้องหรอก บอกเลยว่ายิ่งอาตมานี่ ฟ้องยากครับ เพราะเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยอาตมาอยู่ในแอปแดงและอาตมามั่นใจด้วยนี่ไม่ใช่การกล่าวหาผู้ใดครับ แล้วผู้ใดรับเงินรับทองเนี่ยพระพุทธเจ้าจัดว่าไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัยนี่คือพุทธพจน์ครับถ้าคุณโยมเมนแบบเนี้ยอย่าเมนดีกว่า นะอาตมาขอเท่านี้แหละ อย่าเมนดีกว่า เพราะหนึ่งทำให้ทำลายสมาธิบางทีอาตมาก็ไว้ใจนะ ไว้ใจโยมที่เมนกันนี่ เมนแล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องถ้าเมนอย่างนี้อย่าเมนดีกว่า เพราะอะไรครับอาตมามั่นใจในพระธรรมพระวินัยครับเราพูดโดยธรรมพูดโดยวินัยครับพูดในฐานะพุทธบุตรครับ พุทธบุตรจะต้องแสดงพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างอาถรรพ์ครับมันจะทำให้โยมเองกลายเป็นขวางการแสดงธรรมนะ อาตมาจะบล็อกเลยนะ ไม่เอาเลยนะ เพราะอาตมาไม่ได้สนเรื่องอื่นครับอาตมาเอาอุดมการณ์ตัวเองเป็นหลักครับ พระธรรมวินัยท่านบอกอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เรื่องของการใครจะมาฟ้องคือวินัยบัญญัติค่อยถามหน่อยว่าพระพุทธเจ้าห้ามรับเงินโอ้ยหมดอารมณ์เลย <laughs> ขออภัยนะ คือถามหน่อยครับวันนี้อาตมาไม่คิดนะว่าจะถูกฟ้อง แล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเหรอภิกษุในธรรมวินัยไม่รับเงินรับทอง ถามจริง ลองตั้งอธิกรณ์ขึ้นจริงๆมันมีสิ่งที่อยู่ในอธิกรณสมถะหากมีการโต้เถียงกันว่าสิ่งนี้เป็นธรรมสิ่งนี้ไม่เป็นธรรมนี่คณะสงฆ์ต้องตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาสอบว่าภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยรับเงินรับทองได้หรือไม่ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาครับ ไม่ใช่ไปฟ้องครับพระธรรมวินัยมันเป็นความเชื่อแล้วจะไปฟ้องยังไงอ่ะ แล้วการพระพุทธเจ้าใน4-5 พรรษาไม่รับแม้แต่กหาปณะเดียว ไม่รับแม้แต่กหาปณะเดียว ฉะนั้นถ้าเราจะ มันขัดจังหวะอาตมาต้องขออภัยนะ คืออาตมากำลังเตรียมเนื้อหาไว้อย่างดีเลยแล้วมาบอกว่าโอ้ยระวังเขาฟ้องใครมันจะฟ้องอ่ะวินัยบัญญัติ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณโยมไม่เป็นไร คนข้างบ้านปั่นครับอาจารย์ไม่โดนฟ้องครับเพราะอาจารย์ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร จริงๆแล้วอย่าเม้นไปในทิศทางนี้ครับเพราะอะไร นี่คือวินัยบัญญัติครับมันไม่มีใครฟ้องหรอกแล้วอาตมาไม่ได้กลัวตั้งแต่ต้น ขนาดเขากลุ่มทนายเมนาโถกลุ่มหนึ่งเข้ามาอาตมามาขู่เนี่ยอาตมายังไม่ได้กลัวเลย กลัวทำไมพูดตามธรรมตามวินัยสิทธถาคตจะไปให้สอนคำสอนของเศรษฐีหัวล้านเป็นไปไม่ได้ เราเป็นศิษย์พระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าเราต้องสอนคำสอนของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า มันถึงจะถูก จะไปให้เอาคำพูดของเศรษฐีหัวล้านพูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์เศรษฐีหัวล้านมันเป็นไปไม่ได้ พระสงฆ์องค์สามเณรต้องบรรลือสีหนาทตามความเป็นจริง ถามก่อนว่าพระธรรมพระวินัยพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์อนุญาตให้รับเงินรับทองหรือไม่ล่ะ พระองค์ไม่ได้อนุญาตแต่ถามว่าเมื่อพระองค์ไม่อนุญาต ถามว่าทำไมท่านจึงรับกันนะ ท่านจึงทำกันเหมือนกับไม่แคร์พระธรรมพระวินัยล่ะ อาตมาไม่ได้กลัวมาแต่ต้นครับจะมาไม่ต้องคำว่าฟ้องเนี่ยไม่ต้องเอามาพูด เหตุผลที่ไม่กลัวเพราะอะไรครับเพราะภิกษุมีหน้าที่ประกาศพระสัทธรรมคำสอนกราบนมัสการกับผมพระอาจารย์ ถ้าท่านประกาศพระสัทธรรมคำสอนตามความเป็นจริงศรัทธาภาษาถ้าความเลื่อมใสจะกลับมา พระธรรมพระวินัยเท่านั้นครับจะมาปราบมารได้ ไม่มีใครปราบได้แล้วไม่มีใครทำลายพระพุทธศาสนาได้จะบอกเลย แต่เราต้องสำนึกตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นศิษย์ใคร ถ้าคุณเป็นศิษย์ของเศรษฐีหัวล้านคุณก็พูดตามเศรษฐีหัวล้านไป แต่ถ้าเราเป็นศิษย์ตถาคตเราต้องยืนยันพระธรรมพระวินัยประกาศสัจธรรมพระธรรมคำสอนพระพุทธองค์ ไม่ใช่ไปพูดเพื่อหวังให้ ช่วยรักษาผลประโยชน์ให้กับคนที่บวชหาเงินหาทองมันไม่ใช่ แล้วเราเห็นความวุ่นวายในบ้านเมืองของเราวันนี้ไหม ในหมู่ภิกษุภิกษุบางรูปประพฤติตนไม่เหมาะสมแต่เสียทั้งสังฆมณฑล อาตมานั้นแลนแค้นนะพูดตามหลักของความจริงแต่พยายามที่จะสู้ ทั้งที่แทบจะหาปวารณาช่วยนี่ยังไม่มีเลย ไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็ไม่มีตอนนี้เนี่ยปวดหัวตึ๊บตึ๊บก็พยายามที่จะหาทางว่าเราทำอย่างไรเนาะเราจึงจะทำให้พระสงฆ์องค์สามเณรท่านนี่กล้าบรรลือสีหนาทตามธรรมตามวินัยหยุดปกป้องเศรษฐีหัวล้านทั้งหลายสักทีเศรษฐีหัวล้านทั้งหลายก็ต้องมีสามัญสำนึกได้แล้วมันหมดเวลาที่ท่านจะมาหาเงินหาทองคือศาสนามันไม่ใช่ที่ขุดเงินขุดทองอ่ะจริงไหมล่ะ มหาปรริญญาทั้งหลายรู้ดีว่าท่านน่ะไม่ได้พูดตามหลักของความจริง ถ้าพูดตามหลักของความจริงท่านพูดเรื่องทานท่านกล้าพูดไหมล่ะ ทานท่านพูดได้เต็มปากไหมไม่มีใครพูดเต็มปากเลยเงินทองรถหรูไม่ใช่ไทยทานของพระพุทธเจ้าท่านก็รู้ไอ้คนที่รับมันก็รู้ครับ แต่ถามว่าทำไมรับกันโคมโคมโคมเพราะเขาไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเมื่อไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยคือไม่เอาพระพุทธเจ้าแล้วตรงไหนจะฟ้องก็ฟ้องมา คือห้ามเมนอย่างนี้เด็ดขาดเพราะอาตมาไม่เคยกลัวถวายเรื่อง20 กว่าปีมาเนี่ยถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาไม่ได้กลัวใครทั้งนั้น ใครอยากฟ้องฟ้องเลยติดคุกยอม ยอมด้วย ไม่กลัว แล้วไม่อาศัยใครด้วยจะไปแบบเนี้ยไปแบบบูบูเนี่ยไปแบบสิทธัตถาคตสิทธัตถาคตเนี่ยก็ต้องเป็นนักรบกัน กล้าประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสู้เต็มกำลัง อาตมานั้นรอวันอังคารครับจะเข้าจังหวัดแล้วจะไป สิ่งที่จะทำอยู่เนี่ยก็คือ หาทางเข้าจังหวัดจะไปติดเน็ตสายให้ได้ ถ้าติดเน็ตสายตรงนี้ไม่ได้อาตมาก็จะหาที่ใหม่ เพราะว่าอาตมาจะใช้เน็ตเนี่ยเพื่อการบรรยายเรื่องนี้แหละ คือจะสู้จนกว่าจะดึงเอาพระธรรมพระวินัยกลับมาจะดึงความกล้าหาญของภิกษุสามเณรกลับคืนมาครับ เพราะว่าเราคือศิษย์ตถาคตเราไม่ใช่ศิษย์เศรษฐีหัวล้านท่านคิดดูให้ดีนะลูกพระลูกเณรทั้งหลาย หน่อพุทธางกูลจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความกล้าหาญพระพุทธเจ้านั้นเจ้าชายสิทธัตถะมีความกล้าหาญ ในการที่จะทิ้งความเป็นเจ้าชายลงไปเป็นคนจนครับ เป็นคนที่จนจนที่สุดในศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งความจนนะศาสดาของเราจน พระอรหันตสาวกทั้งหลายในวันที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองเนี่ย จนหมดเลยแต่เขารวยธรรมรวยวินัยครับแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะ ถามว่าวันนี้ถ้าเอาพระธรรมพระวินัยมาพูด จะฟ้องกันอย่างเงี้ยผู้ภิกษุเดี๋ยวนี้ไม่สนใจทำอย่างแท้จริงก็คงจะประมาณนั้นนะถ้าเขาพูดแบบนี้ท่านก็จะไปบอกว่าเขามันไม่ใช่อะ ปัญหาคือตัวเราเองทิ้งพระธรรมพระวินัยไว้เบื้องหลังแต่เราเอาเงินกับทองมาเป็นสรณะ ปัญหาคือตั้งคำถามกับตัวเราเองเถอะถามใจเราเองว่าเราเป็นศิษย์เศรษฐีหัวล้านหรือเราเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าถ้าเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าต้องถามว่า เราจะประกาศคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเราจะพูดเพื่อช่วยรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้ที่บวชหาเงินหาทอง มันอยู่ตรงเนี้ย keyword มันนะ คำถามอยู่ตรงนี้ครับไม่มีใครผิดใครถูกครับผิดครั้งนี้คือวัฏสงสารแต่แม้แค่เราเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นภิกษุเนี่ย ลำพังแค่จะพูดตามหลักของความจริงยังไม่มีปัญญาเลย แล้วจะไปรักษาศรัทธาญาติโยมได้ยังไง ใช่ไม่ใช่ ทานเนี่ยท่านกล้าพูดตามความเป็นจริงไหม สิกขาของโยมเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยทานคือบันไดขั้นแรกตอนนี้คุยกันจะหลุดพ้นอยู่หมดแล้วครับแต่ทานยังไม่รู้เรื่องเลย ยังทานเงินทานทองทานรถหรูยังทานรถเบนซ์รถ BMW ไป เลี้ยงกิเลสให้กับคนที่รับใครรับเงินรับทองพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัยนี่คือเรื่องจริง ใช่ไม่ใช่ ในแอป TikTok ชัดไหมคุณโยมชัดไหม ชัดพิมพ์ให้หน่อย ชักพิมพ์ให้หน่อยอาตมานั้นไม่ได้กลัวเลย10 กว่าปีมานี้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาตั้งแต่วันแรกแล้วครับวันหนึ่งอาตมาได้ยินภิกษุเนี่ยบอกว่า กินข้าวมันชั่วนักเหรอเอาแล้วใครบอกห้ามกินข้าวเย็นพระพุทธเจ้าโน่น แล้วภิกษุในธรรมวินัยพูดอย่างนี้ท่านคิดต่อนี่ครับ เอาแต่เงินน่ะ แต่วินัยบัญญัติไม่เอา แล้วพูดเขาบอกว่าไง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่เห็นมีศีลเลย ฟังเขาพูด เอาแล้วเราก็เงียบกันกิ๊บคือเราศิษย์ตถาคตเราต้องเป็นตรงต่อคำพูดของตรงต่อที่เราเรียน เราเรียนนวโกวาทมายังไงเราเรียนธรรมวิภาคมายังไงเราเรียนวินัยมุกมายังไงเราแปลธรรมบทกันมายังไงอาตมานี่ก็แปลธรรมบทได้นะตั้ง3 คำนะ มา